เรามาทำโยเกิร์ตทำแค่ครั้งเดียวจะได้โยเกิร์ต2แบบโยเกิร์ตกรีกแบบเข้มข้นแล้วก็โยเกิร์ตธรรมดานำนมมาต้มให้เดือดถ้าหากเป็นนมที่ซื้อมาจากในห้างเป็นขวดหรือว่านมกล่องตั้งไฟแค่ให้นมอุ่นเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ทำงานได้แต่ในคลิปเป็นน้ำนมดิบต้องต้มให้เดือดเพื่อฆ่าเชื้อก่อนเดือดแล้วนะคะแล้วก็ปิดไฟเลยพักไว้ให้อุ่นแล้วก็มาเช็คความร้อนกันทดสอบโดยการหยดนมลงหลังมือว่ามันอุ่นพอหรือยังคนก่อนนะคะให้ความร้อนกระจายทั่วๆแล้วก็หยดลงหลังมืออันนี้ไม่ร้อนมากแล้วค่ะอุ่นๆค่ะใช้ได้แล้วโยเกิร์ต1ถ้วยนะคะโยเกิร์ตที่ต้องเอาออกมาทิ้งไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ทำน้อยก็ใช้แค่ช้อน2ช้อนเป็นแล้วค่ะโยเกิร์ตใส่ลงไปในโถแก้วนะคะ โยเกิร์ตที่ผสมนมไว้ใส่ลงไปคนให้เข้ากันเลยค่ะนำมาใส่ในลังโฟมไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิถ้าหากอากาศมันเย็นมากในตอนกลางคืนอุณหภูมิในลังก็จะไม่เย็นเท่าไหร่จุลินทรีย์ในโยเกิร์ตก็จะไม่ชะงักการเจริญเติบโตโยเกิร์ตก็จะเป็นดีนะคะโยเกิร์ตจับตัวเป็นก้อนดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นหัวเชื้อครั้งต่อไปโยเกิร์ตก็ข้นนะคะจะเอาไว้เป็นโยเกิร์ตธรรมดาค่ะส่วนที่เหลือทำกรีกโยเกิร์ตชามมาใส่ตะแกรงรองด้วยผ้าขาวบางโยเกิร์ตเทลงไป เดี๋ยวเรานำเข้าตู้เย็นไว้2วันแล้วก็มาดูอีกทีค่ะตัวนั้นนี้เป็นโยเกิร์ตธรรมดาเข้าตู้เย็นเก็บไว้ทานได้เลยค่ะ นี่เป็นเวย์นะคะนี่ให้ดูเนื้อนะคะเนื้อข้นมากค่ะใส่กล่องไว้เนื้อเนียนนุ่มมากค่ะแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากด้วยอร่อยมากค่ะ